โอเคครับทุกคนผมขอสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับเอ่อเกมเจ็ดบาปนะครับ เอ่อที่เห็นว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปเจ็ดบาปแล้วก็ลงแต่คลิปที่แบบว่าคลิปที่เปิดกาชาตั้งนานแล้วเปิดกาชาตั๋วตั้งนานแล้วก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมไม่ได้เลิกเล่นเกมนี้เลยนะครับผมซี่บอกให้ เนาะเพราะว่าถ้าเลิกเล่นผมก็คงไม่มีวันที่เวลสี่สิบหกหรอกนะครับคงเข้าใจเนาะแต่พอดีว่า ช่วงนี้เจ็ดบาทผมก็ไม่รู้จะมาถ่ายคลิปอะไรให้ดีๆ เอ้ย ให้ดูดีนะครับ แต่วันนี้ผมก็รู้แล้วล่ะว่าจะถ่ายอะไรเนาะ เจริโก้นี่เขารักบันจริงๆนะครับ ถึงแม้บันจะมีเมีย มีคนรักแล้วก็เถอะเนาะ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำการหาจอกครับผม จอกครับ ไม่ต้องสงสัยว่าจอกอะไร จอกศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า จากซีรีส์เฟสไม่ใช่นะครับ จอกที่เราว่าก็คือจอกมืดกับจอกขาวครับ ก็คือนี่นั่นเอง น้ำแห่งชีวิตนะครับ ผมเรียกว่าจอกเนาะ ต้อง sorry จริงๆ <laughs> ก็คือวิธีหาจอกนะครับ คือจอกตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาวสามารถหาได้หมดเลยเนาะ ถ้าเกิดไม่นับหกดาวที่เราต้องคราฟเองอ่ะ ก็คือเอาอันเนี้ย ไปแลกเป็น หกดาวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าหาไม่ได้ แต่จอกห้าดาว ตั้งก็คือตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาวนะครับ สามารถหาได้หมดเลยเนาะ ทั้งจอกขาวแล้วก็จอก เอ่อเลือดเทพอสูรนะครับ ก็สามารถหาได้ตั้งแต่หนึ่งดาวถึงห้าดาวเนาะ มันก็อาจจะมีใบ้หรือไม่ก็หลายๆคนคงรู้แล้วนะครับ แต่ก็อาจจะเห็นกันแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วก็คือไอ้คลิปที่ผมออกมาขอโทษนะครับ ก็คือเราไอ้ด่านหาจอกก็คือจะเป็นด่านนี้นะครับ ด่านสงครามบอสเนาะ นี่นั่นเอง ทุกด่านมีโอกาส drop จอกหมดนะครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดทุกอย่าง ที่ไม่เหมือนก็คือศัตรูนะครับ เดี๋ยวไปดูตั้งแต่อันแรก เดี๋ยวไปดูตั้งแต่ด่านแรกครับ บางคนก็ฟาร์มด่านแรกนะครับ เพราะว่าทีมเอื้ออำนวยกับด่านแรกเนาะ นี่ โอกาส drop จอกห้าดาว หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จอกสี่ดาวก็ยี่สิบหกเนาะ แล้วก็มีสามดาวมาด้วย แล้วก็จอกสองดาว หกสิบแปด ครับผม ก็ เราใช่ว่าเรามาฟาร์มแค่ครั้งสองครั้งหวังห้าดาวนะครับ เราฟาร์มกันทั้งคืนนะครับ ใช่ ซี่บอกให้ แต่ประเด็นที่เขาฟาร์มกันช่วงนี้ก็เพราะว่ามันมีอีเวนต์ลด stamina นั่นเองนี่ไง จาก ยี่สิบ จะเหลือแค่สิบนะครับ เขาเลยนิยมฟาร์มกันหนักมากมากนะครับ เดี๋ยวไปดูศัตรูด่านแรกกันเนาะ ก็จะเป็นกิลเขียวนะครับ อลิซาเบธหมูเนาะสีแดง แล้วก็ทริโก้นะครับ สีฟ้า แล้วก็ อาริโอนี่นะ สีเขียว ใครที่ทีมแบบว่าชนะธาตุด่านนี้เยอะๆ เอามาฟาร์มด่านนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ทีมใครที่แบบว่าปั้นมาเป็นทีมฟาร์มก็คือฮาวเซอร์ บันเขียว อารมณ์แบบว่าตัวตีหมู่เยอะๆ สบายครับ ส่วนผมส่วนตัวผมเองนะ ผมจะฟาร์มอยู่ที่ด่านสองครับ ก็คือนี่ หอคอยทรชนนั่นเอง ก็คือจะเป็นด่านของนี่ครับ เปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดนะ เออ นี่ครับจะเป็นด่านนี่ ก็จะมีกาลิอุสนะ สีเขียว ฟรีเซียนะครับ สีแดง แล้วก็ลูนสีเขียว แล้วก็เจริโก้สีเขียวนะครับ ก็น่าจะเห็นการฟาร์มของผมเมื่อ เอ่อ คลิปที่แล้วไปเนาะ มันก็เป็นการฟาร์มที่แบบว่าต้องยื้อดื้อดึงชิบหายเลยเนาะ แต่ก็เนาะทีมผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ด่านอื่นยากจริงๆ ไป ต่อไปไปดูด่านที่สามครับ ใครที่ทีมชนะธาตุด่านไหนเยอะๆ มาฟาร์มด่านนั้นนะครับ ทีมด่านที่สามก็นี่ครับ เฮมบลัมนะครับ สีแดง กีล่าสีเขียวครับ จูโดสีสีแดง แล้วก็ฮิวโก้สีเขียวครับ แนะนำใครมีสีสีแดงเยอะๆ เอามาฟาร์มด่านนี้น่าจะเหมาะดีนะครับ อืม แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ลองว่ะ ผม ผมเอาแค่ด่านสองนะตอนนี้ ต่อไปด่านที่สี่ครับ ดินแดนเลือดเนาะ เป็นด่านของนี่แน่เลย ฮาเซอร์ ฮาเซอร์นี่เป็นตัวฟาร์มที่ดีที่สุดของ meta นี้นะครับ อ่า ใช่ ดีกว่าบันด้วย ถ้า ถ้าพูดถึงเรื่องฟาร์มเนาะ ฮาเซอร์แดง เกียร์มอแดงนะครับ เคนเขียว แล้วก็ไทซูแดงครับ ใครมีสีฟ้ามาฟาร์มด่านนี้ได้นะ เออ ผมก็น่าคิดว่ะ โอเค อันนี้เป็นด่านที่สี่เนาะ เราไปดูด่านที่ห้าครับ ด่านที่ห้าก็จะเป็นนี่ป่าเทพภูเขา น่าจะเป็นสเลเดอร์ไหม สเลเดอร์แดงครับ ก็เป็นแก๊งสเลเดอร์ทั้งแก๊งเนาะ สเลเดอร์แดง แล้วก็ลูกน้องที่เหลือสีฟ้าหมดเลยเนาะ โอเค ต่อไปด่านสุดท้ายครับ ผมไม่รู้นะว่าความยากมันต่างกันไหม แต่น่าจะต่างนะครับ เพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับสีแล้วก็ด่าน แล้วก็นี้ก็เป็นด่านของบทที่หกด้วยเนาะ น่าจะยากแล้ว เฮนดิกเซน โอ้โห เวลร้อยยี่สิบเนี่ย สีแดงนะครับ เดดฟอร์ดนะครับ สีเขียว กุสตาฟ สีแดงครับ แล้วก็วิเวียน สีเขียวเนาะ โอเค ใครถนัดด่านไหนมาฟาร์มด่านนั้นได้นะครับ เออ แล้วก็รู้สึกว่า ผมก็อยากหารูปมาให้ดูเหมือนกันเนาะ แต่พอดีว่ารูปผมเองผมไม่ได้ save อะเวลาฟาร์ม จะไปดึงรูปจากคนในกลุ่มมาก็ มันก็ดูน่าเกลียดเนาะ แต่ก็คือว่าถ้าเกิดดวงดีก็ได้จอกเยอะนะครับ มันอยู่ที่ stamina แล้วด้วยเนาะ ว่ามีเยอะเปล่าเหมือนผมเนี่ยหมดแล้วครับ ตอนเนี้ย พอดีว่าเป็นสายที่ดองเพชรนะครับ ผมไม่เปิดกาชาเลยนะ แม้แต่ครั้งเดียว แล้วก็จะดองแบบนี้ไปเรื่อยจนเจอตู้ที่ผมอยากเปิดจริงๆนะครับ ผมก็เลยจะค่อนข้างขาดแคลนเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นสายเปิดกาชาอยู่แล้วก็น่าจะมี stamina ใช้จากการเอาเหรียญเงินแลกนะครับ นี่ไง หนึ่งเหรียญเงินเท่ากับหนึ่งขวด stamina เองเนาะ เออ น่าจะมีเหรียญเงินแลกกันแบบว่ามหาศาลนะครับ แต่ส่วนตัวก็คือไม่มีเนาะ ผมก็เลยจะขาดแคลนเรื่องจอกอะไรแบบนี้กว่าชาวบ้านอยู่นะ เพราะเขาฟาร์มกันทั้งคืนครับ ผมก็ต้องรออะไรไปเนาะ ผมต้องรอ stamina รีหรือรอขวดไปเนาะ แล้วก็ด่านก็เตรียมอัปเดตนะครับ น่าจะเป็นวันอังคารที่จะถึงเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้เจ็ดบาทผมก็ขอมาแจ้งแค่นี้แล้วกันครับ ขอมาแนะนำกันวิธีหาจอกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดทีมใครยังไม่พร้อมจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องเล่นถึงระดับ Extreme ก็ได้นะครับ เล่นแค่ระดับ Hard ก็พอ แต่ระดับ Hard ก็จะมีข้อเสียนะครับ คือจอกที่เรามีโอกาสได้สูงสุดจะเป็นแค่สี่ดาวเนาะ แต่ถ้าเราฟาร์มทั้งคืนเราก็สี่ดาวหกอันไปแลกเป็นห้าดาวหนึ่งอันก็ได้นะครับ ซึ่งตอนแรกตัวผมเอง ส่วนตัวผมเองนะ ผมต้องการจอกห้า เอ่อ กี่ดาววะ ผมต้องการจอกห้าดาวนะครับ เออ ใช่ จอกห้าดาวบอกวะ ไม่ใช่สิครับ ใช่นั่นแหละ ผมต้องการจอกห้าดาวในการปลด ปลดดาวตัวละครนะครับ ปลดลูกแก้วอะจำได้ว่าผมอะเล่นด่านระดับ Extreme ไม่ไหวเลยด้วยซ้ำนะครับ ตอนแรกผมมี trick นะครับ trick นี้ แต่ trick นี้ค่อนข้างเปลืองเงินนะครับ ก็คือลงไปซื้อครับ เราต้องลงไปซื้อจอกครับ เราไปหมู่บ้านไหนก็ได้นะครับ สักหมู่บ้านก่อน เดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นหมู่บ้านดาวมารีนะครับ เราต้องไปซื้อจอกครับ แต่ของผมคือการเสียแบบลงทุนครับ ผมถือว่าเป็นการลงทุน เพราะว่าหลังจากผมซื้อจอกมาตอนนั้นผมเสียประมาณครึ่งล้านนะครับ ผมไปซื้อมาสองหมู่บ้าน ใช่ เพราะหมู่บ้านหนึ่งจะขายจอกสี่ดาวแค่ห้าอันนะครับ ไปที่ร้านค้าเบตเตอร์เลต แล้วก็ใครเคลียร์บอสหมู่บ้านนั้นได้ก็จะลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ตอนนั้นผมซื้อราคาเต็มนะครับ ตอนนั้นรวยเนาะ <laughs> นี่นะครับ แต่ต้องทำหัวใจให้เป็นห้าดวงก่อนนะครับ อ่า นี่ครับจอกสี่ดาว ผมจำได้ว่าผมซื้อจอกม่วงเนาะ ใช่ ซื้อสองหมู่บ้านครับ สิบอัน แล้วก็เอาไปแลกเป็นจอกม่วงห้าดาวครับ เพื่อปลดเส้นทางตัวละคร ดาวตัวละครเนาะ และผมเอาตัวละครไปต่อยอดทำทีมจนมันฟาร์มจอกได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังขยันฟาร์มแล้วก็ถือว่าทำทุนขอทุนคืนแล้วกันเนาะ มันคงไม่ได้ทุนเรื่องเงินอะไรมากหรอก แต่ถ้าเรื่องจอกผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ใครคิดว่านี่คือการลงทุนก็ทำได้นะครับเหมือนผม เพราะตอนนั้นผมก็กะว่าจะไม่ใช้เงินแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรออัปเดตครับ ถ้าเกิดเป็นตู้เมอร์ลินสีเขียวนะครับ ผมอาจจะเปิดนะ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าผมขอข้ามครับ เพราะในกลุ่มเขาก็มีการถกเถียงกันอยู่นะว่าจะเป็นสีเขียวหรือฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวผมเปิด น่าจะนะ น่าจะเปิด แต่ถ้าเป็นสีฟ้าผมข้ามครับผม แล้วก็คลิปนี้ใครว่ามีประโยชน์ก็ต้องขอขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เนาะ ฝากกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามอัพเจ็ดบาทแล้วเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เจอกันกับ ไม่ใช่พรุ่งนี้แหละ วันนี้ครับ วันนี้เจอกันกับเกมเศรษฐีแนะนำอีเวนต์นะครับ พอดีว่าเลทมาขอโทษจริงๆนะครับ พอดีตั้งวันลงผิดเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องสวัสดีครับ